ถ้าหากเจ้าหิว ก็เรียกคนที่นอกตำหนักมา
ข้าไม่หิว เพียงแต่นอนในวังครั้งแรก ยังไม่ชินเจ้าค่ะ อาจารย์มีเรื่องอะไรในใจเหรอ
ทำไม เจ้าก็เหมือนมีเรื่องในใจเช่นกันนะ
ข้ายังเยาว์วัย มีเรื่องในอดีตไม่มาก ไม่มีโอกาสเก็บไว้ในใจเจ้าค่ะ
พอเจ้ากลับมา ข้าก็รู้ว่าเจ้าอารมณ์ไม่ดี เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เหรอ สุราที่ข้าดื่มนี่เรียกว่าสางลั่ว มักจะใช้เป็นรางวัลให้กับขุนนางที่มีความชอบ เสด็จพ่อของข้าเคยใช้ เพื่อเป็นรางวัลให้กับ แม่ทัพคนหนึ่งที่บอกว่าตนเองคอแข็งเป็นอย่างมาก เขาดื่มลงไปได้ไม่เท่าไหร่ก็เมาไปครึ่งเดือน สุรานี่แรงมากนะ คืนนี้ข้าดื่มไปไม่น้อย ดังนั้นเจ้ามีเรื่องอะไรในใจก็บอกมาได้เลยพรุ่งนี้ข้าก็จำไม่ได้แล้ว
ฝ่าบาทพระราชทานให้เหรอ
เราฝังเอาไว้นะ ฝังเอาไว้ทุกที่ภายในวัง
ฝังกับใครเหรอเจ้าคะ
สหายสองสามคน สมัยยังเด็ก
มี เขาหรือไม่
มี
เมาไม้แล้วจริง พูดออกมาหมดเลย ครั้งนี้ท่านจะพานางออกจากวังหรือไม่
เขาทำเรื่องผิดมหันต์ ข้าไม่มีเหตุผลต้องช่วย ตาเจ้าแดงแล้ว
นอนไม่หลับก็ต้องตาแดง
สืออี เจ้ากับข้ารู้กันมากเกินไปหลอกข้าไม่ได้หรอก
เขารู้จักท่านมานานกว่า
กุนซือบอกเจ้าเหรอ
ตอนที่ฝ่าบาทอยู่เขาคุยกันสองสามคำแล้วข้าฟังอยู่ข้างๆเจ้าค่ะ
เมื่อครู่ฝ่าบาทถามข้าว่าจะขอความเมตตาแทนหรือไม่
เหตุใดต้องขอร้องเพราะเขาแซ่เกาเหรอ
หลิวหยวนแทรกเกาตั้งแต่เมื่อใดกัน
เอ๊ะ ท่านพูดถึงหลิวหยวนเหรอ
ไม่ใช่หลิวหยวนแล้วเป็นใครล่ะ ช่างเถอะช่างเถอะ
iQIYI iQIYI.